สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม Time Stone นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำทีมที่ผมใช้ในการผ่านดันไฮด้าชั้นที่ สิบห้า นะครับสำหรับ auto นะครับ มาดูกันครับว่าผมใช้เป็นตัวละครอะไรกันบ้าง แล้วก็ อัพ skill ไหนกันบ้างใส่ไอเทมยังไงนะครับ โอเคเราไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับสำหรับการลงดันชั้นที่ สิบห้า นะครับเพื่อให้ auto ได้แบบสบายๆนะครับสิ่งที่ทุกท่านควรจะมีนะครับนั่นก็คือลีน่า ซี หก บิสกิต ซี สอง แต่บิสกิต ซี สอง บางทีมันอาจไม่จำเป็นมากขนาดนั้น ตัวสำคัญจริงๆมันคือลีน่า ซี หก ครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงตรงนี้เลย ออฟทั้งสามนะครับ ควรมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สาม ช่องนะครับ แต่ถ้าใครมียอนจี หก ดาวก็ใช้เป็นยอนจีก็ได้นะ อ่า น้องยอนจีอ่ะ แล้วตรงนี้ก็ออฟลดลงครับ จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกไปของตัวโน้ตใช่ไหมก็เป็น อ่า หกเปอร์เซ็นต์ สาม ช่องก็ได้ หรือถ้าใครจะทำสุดก็ได้ ไม่ ไม่ว่ากัน ถ้ามีทุนทรัพย์พอ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มดูไอเทมกันทีละตัวนะ เริ่มกันที่วิกตอเรียก่อนเลย วิกตอเรียนะครับ ผมจะใส่ไอเทมประมาณนี้ อ่า เพื่อนๆนะครับ จะทำเป็นจุดอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ถ้ากรณีเพื่อนๆจะเอามาแปะ skill สองนะครับ เพื่อแปะเวทเบาไอเบาบาง แต่ว่าผมอ่ะคือเอาน้องมาแค่ buff skill นี้ครับ อ่า เพราะฉะนั้นที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าอัพลง skill นี้แล้วก็ skill เดียวพอก็คือจบเลย ไม่จำเป็นต้องอัพทั้งหมดแบบผมนะ แต่ผมก็คือแบบ อัพทั้งหมดเอาไว้ลองเล่นแบบ คือลองหาทางให้มันจบแบบโอเคแบบจบแบบผ่านร้อยอ่ะ เออ โดยที่แบบไม่แตกเลยอ่ะ ก็คือผมมาลองแล้วว่าใช้ skill นี้ก็พอละ passive จะเอาด้วยก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องก็ได้ครับ ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ถ้าใครยืนไม่ค่อยไหวก็ต้องอัพ เพราะว่ามันลด damage กายภาพ เพิ่มขึ้น โอเค ทีนี้ ไอเทมก็ประมาณนี้ ไอแหวนนี้ผมใส่ไว้เฉยๆ ไม่ต้องใส่ตามก็ได้นะ ใส่แค่เซตตามปกติก็พอครับ ต่อไปนะครับ ไอตัว key ที่บอกลีน่า ซี หก นะครับ skill ที่ควรอัพลงนะครับ คือ skill นี้ ลง skill นี้ skill เดียวก็พอแล้วครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือ passive ครับ แล้วก็ที่บอกว่าทำไมต้อง ซี หก นะครับ เพราะว่า ตอนแรกอะถ้าเราไม่ ซี หก นะครับ ไอลดเกราะป้องกันศัตรูมันจะมีผลแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่า เพราะว่าถ้าเราอัพ skill มันจะได้ผลเพิ่มขึ้นจากไอเนี้ย ที่เพิ่มความเสียหายปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นอ่ะ ตอนแรกมัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าเราอัพมันจะเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็จะแรงมากยิ่งขึ้น ไอ้สองตรงนี้มันมีผลมากเลยนะ ไอ้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มมาตรงเนี้ยของสอง ของสองผลเนี้ยมันมีผลเยอะครับ เพราะฉะนั้นถึงควร ซี หก มันจะได้แรงขึ้น อ่ะ แล้วก็ที่ผมที่ผมไม่พูดถึงปาร์คคา ซี หก นะครับ เพราะว่า อ่า ผมมีคน test มาให้แล้วก็คือถ้าปาร์คคาไม่ ซี หก ทีก็ผ่านชั้นสิบห้าได้ครับ บางคนปาร์คคา ซี ศูนย์ ก็ผ่านได้ แต่ว่าถ้าทำปาร์คคา ซี หก อ่ะ มันจะทำ status ได้ดีกว่า โดยที่ผมสามารถไปเน้นตรงจุดอ่อน แล้วก็ทำแค่ crit dam ได้ แต่ว่าบางคนที่ยังไม่ ซี หก ใช่ไหมครับ ก็จะต้อง อ่าทำ cri rate เอาไว้สักกึ่งหนึ่งห้าสิบเพราะว่ามันอยู่ที่ skill นี้เลยครับ นี่ ถ้าไม่ ซี หก นะครับไอ้ skill นี้มันจะ cri แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นต้องทำ cri เอาไว้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ cri ร้อยนะครับ แล้วก็ต้องทำจุดอ่อนประมาณสักสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในตรงของตรงเนี้ยคือผม ซี หก แล้ว มันก็เลยทำแค่ความเสียหาย cri กับจุดอ่อนให้ประมาณสักสี่หกแต่ว่าตรงนี้ก็คือผมทำเกินมา ขั้นต่ำก็คือสี่สิบหกนะครับทำเอาไว้ อ่าแล้ว skill ที่ควรตีลงนะครับ ก็คือ skill นี้ครับ สายประหยัดก็คือลงแค่ skill นี้ skill เดียวก็พอ แต่ถ้าแบบ อ่า แบบเป็นสายแบบแบบผมนะก็คือสายคนดวงซวยครับ ตียังไงก็ไม่ลง skill นี้ครับ มันลงแบบกวนมากไปลงหนึ่งก่อนไปลงนี่แล้วไปลงนี่ครับ skill ที่ควรลงคือ skill นี้ครับแต่ถ้าลงลง skill นี้กับ skill นี้ก็ได้นะ มันทำให้เรา damage เพิ่มขึ้นเพราะมันมีเพิ่มพลังโจมตีเวทด้วยแล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์คุ้ม ถ้าเกิดแบบเอ่อลง skill นี้ปุ๊บแล้วฉีดยังไม่ตายใช่ไหมก็ลองอัพให้ลง skill นี้ก็ได้ครับอืมสอง skill นี้เป็นหลัก จะได้คุ้ม แต่ถ้าแบบประหยัดลงแค่ skill นี้ก็พอครับ อ่า ถ้าแบบยังฉีดไม่แรงพอก็อัพให้ลง skill นี้ อืม สรุปทำไปทำมาอัพลงหมดเลย <laughs> โอเคครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมเกือบลืม อ่ะให้ดู option ครับ ก็คือของผมมันเป็นคีล้วนไอความเสียหายคีล้วน เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นพลังโจมตี ส่วนตรงนี้ของผมใช้เป็นไอ้นี้ครับ เพิ่มความเสียหายต่อบอสเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปริมาณความเสียหาย สี่เปอร์เซ็นต์อ่ะผมใส่ประมาณนี้เพราะว่าจุดอ่อนผมมันล้นอยู่แล้วจุดอ่อนผมมันล้นเกินร้อยครับ ที่จุดอ่อนมันล้นเกินร้อยมันเป็นมันเป็นเพราะตรงนี้ครับ เพราะบิสกิตนี่เลย เพราะบิสกิตนะครับ skill หลักๆเลยที่ต้องอัพให้ลงนะครับ อัพให้ลง skill นี้ครับ นี่ครับ มันจะเพิ่มจุดอ่อนเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกว่าทำมาไว้แค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็พอ มันก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีครับ อ่า เนี่ยครับ skill นี้ครับ skill เดียวเลยบิสกิตคือ skill นี้ skill เดียวเลย ถ้าคุณอัพลง skill นี้ปุ๊บคือหยุดได้เลยครับ ไม่ต้องไปอัพ skill นี้ไม่ต้องครับสอง skill นี้ไม่ต้อง ไม่ต้อง อ่าลงลงที่คุ้มที่สุดแบบหินก้อนเดียวนะครับ ลงนี่คุ้มสุด อ่า ถ้าแบบ แบบจะเอาให้ชัวร์ๆใช่ไหมก็ลง skill นี้ อ่า อันนี้ก็ต้องลง อันนี้คือบังคับนะครับ ลง skill นี้ อันนี้คือของแถม ลงเพิ่มก็ได้อีกเม็ดหนึ่งอ่า ถ้าใครลง skill นี้แล้วพอเลยก็ได้ครับ จบ option ก็ประมาณนี้ครับ นี่ผมใส่ประมาณนี้ เอาไว้เน้นเน้นยืน ไอแหวนนี้ก็ใส่เพื่อให้เน้นยืน เริ่มต้นจะได้มีเกาะ อ่ะทีนี้ตัวสุดท้ายครับ ตัวกัน passive เขาเรียกว่าตัว passive เขาเรียกว่าตัวล้างสถานะ อ่า skill ที่ควรตีลงนะครับ เนื่องจากมันเป็นตัวตัวม่วงอะนะ ผมแนะนำว่า skill ที่คุณตีลงคือ skill นี้ skill นี้ครับ แล้วก็ skill นี้สอง skill เป็นหลัก แต่ว่าในเซตที่ผมทำอ่ะคือน้องอ่ะ แค่เอามายืน แค่เอามายืนการติดพิษเฉยๆครับผมสนแค่นั้นเลยก็คือ จริงๆอ่ะ ตัวน้องเพียวๆไม่ต้องอัพ skill ก็ได้นะสำหรับสำหรับสำหรับผมนะเพราะว่า ในกรณีที่เป็นปาร์ตคาน ซี หก อ่ะของผมมันสองฉีดอยู่แล้วน้องแค่เอามายืนเพื่อเอามากันสถานะการติดพิษครับ ไม่ไม่ต้องอัพอะไรก็ได้แต่ถ้าแบบคนที่ไม่มีปาร์ตคาน ซี หก อ่ะคุณ อัพไปเถอะครับ skill อ่ะอัพให้ให้ลง passive ให้ลงไอ้นี่ให้ลงไอ้นี่อัพให้หมดไปเลยครับไม่มีปัญหาสาม skill เนี้ย อย่าไอ้นี้ไม่ต้องไม่ต้องไปไปเอาแบบผมนะแต่ผมมาดวงซวยอัพปุ๊บลงดาบเลยลงดาบปุ๊บคือจบเลย มันก็ต้องอัพทั้งหมดที่เหลือเพราะว่ายังไงผมก็เล็งไว้แล้วว่าจะเอาสาม สามสาม skill เนี้ยเป็นหลักแต่ถ้าแบบคนมีปาร์คาที่หกนะครับไม่จำเป็นต้องอัพไอ้ skill ของตัวน้องเลย ของน้องลูซี่ไม่ต้องอัพเลยแค่เอาน้องมายืนกันสถานะก็พอ อืมการติดพิษก็พอครับเพราะว่าจะได้ไม่ตายไวขึ้น อ่าส่วน item นะครับก็ใส่เป็น orb ตามนี้เลยใส่เป็นป้องกัน ผมเน้นให้น้อง heal แรงๆในช่วงแรกที่ผมยังไม่สามารถสองฮิตได้ อ่าแต่ว่านี้ผมสองฮิตได้ละ อืม ทีนี้สัตว์เลี้ยงนะครับก็เหมือนเดิมถ้าใครมียอนจีก็ใช้ยอนจีอ่ะ passive ก็ศักยภาพที่เพิ่มขึ้นมาก็ประมาณนี้ โอเคทีนี้เรามาดู preset นะครับการ จัดลำดับ skill นะครับก็ ผมจะเรียงไว้ประมาณแบบนี้เลยนี่ โอเคครับเราไปดู gameplay กันเลย
จ้า สำเร็จ เฮ้ย เฮ้อ บทเพลงแห่งการรักษา อย่า กองโจรสลัด ตามฉันมาได้เลย
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
เฮ้ย เฮ้ย
ลงโทษประหาร ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ
เรียบร้อยครับ
ขอความเมตตาจากข้า
สองฉีดเน้นๆ จบครับ ยี่สิบสี่ turn หนึ่งนาทีสิบสามวิครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม พิมพ์ถามเข้ามาได้เลย หรือจะทักไปที่แฟนเพจ Facebook ช่อง Time Stone ก็ได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ description นะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วก็มาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ